โอเคค่ะ วันนี้เป็นวันรักไม่รู้ภาษา Day ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ว่าเมื่อเช้า ขอแวะที่งานเมื่อเช้าก่อนบวงสรวงเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้า
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นครั้งแรกหลายๆคนอาจจะชินแล้ว อุ้ยขอโทษมองไปดิ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นหมายถึงว่าอย่างผมเองคือตื่นเต้นมากเพราะเป็นบรรยากาศครั้งแรกรู้สึกว่าพอนอกจากที่เราได้ทำการถ่ายไปแล้วมันรู้สึกเต็มที่แล้ว พอได้มาบวงสรวงเนี่ยใจมันเริ่มโล่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งได้เห็นแฟนคลับนะครับได้เห็นแฟนคลับที่มารอ แล้วก็ทีมงานต่างๆ ด้วยเลิกงานยามดีด้วยอะไรต่างๆ ด้วยผมเลยรู้สึกแบบสบายใจมากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรต่อจากนี้ก็คือให้มันเป็นเรื่องของ ซีรีส์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่ง งานตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะมา
ครับ
ร่วมดูหนังกับแฟนๆ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างแบบเห็นแฟนๆมารอ ขนาดเนี้ย
โหก็ดีใจมากๆเลยครับที่เห็นแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมแบบทุกคนในนี้แล้วก็แบบแฟนคลับหน้าใหม่ บางคนก็แบบไม่เคยเห็นด้วยก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกับ รักไม่รู้ภาษา OpeningDay ครับ
แล้วเห็นว่าบรรยากาศในการถ่ายทำแบบว่าเบื้องหลังอะไรเงี้ยสนุกสนานกันมากว่าแต่ละคนก็คือแบบเป็นสีสันกับกองนี้เลย
ต้องถามฝั่งนี้เลยนี่พนักงานของร้านเรา
โบ๊ะบ๊ะหมดตลกหมด
จะบอกว่าเป็นทุกข์มาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือด้วยความที่อายุมันใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยจะมี
<laughs>
คือเขาแบบมีความสนุกสนานไงนึกออกไหมคะแล้วคราวเนี้ยคือคิวของเราเนี่ยบางทีก็จะมีแบบการพักบ้างอะไรอย่างงี้เนาะส่วนใหญ่เนี่ยกองของเราเนี่ยไม่กินก็นอนค่ะ เวลาพักเนี่ยใช่เพราะว่าด้วยความที่ location ของเราอ่ะมันใกล้ตลาด บางทีก็จะแบบพากันไปทานข้าวอะไรอย่างงี้แต่จะมีแกล้งกันก็คือเนี่ยแหละค่ะ คือเฟย์ชอบหลับ นี่ก็ชอบอะไรเธอละจ้ะอะไร
คุณโอมครับ
คุณโอมยังไงซิยังไงซิเรา
อะไรหรอ
อะไร
ไม่เรา
ไปแกล้งอะไร
นอนอย่างเดียวเราเป็นคนโดนแกล้ง
เดี๋ยวจะไปดูได้ใน story ค่ะ digital footprint มีอยู่มากมาย
อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือพี่แจม
ใช่
กับน้องๆด้วยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า ย่นอายุขึ้นมาได้เยอะ
รุ่นราวคราวเดียวกัน
ไม่แกบอกว่า
ไม่ได้
สนุกดีค่ะ ก็คือแบบว่าในกองแบบน้องๆก็คือ อย่างที่บอกไม่กินไม่นอนอีกอย่างหนึงก็คือร้องเพลงแล้วก็เต้น
อันนี้จริงจริง
ก็คือแบบในนี้ทุกคนก็คือแบบมีความเป็นนักร้องตลอดเวลาที่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า energy ในกองเนี่ยคือต้องแบบเหลือล้นแน่นอน
โอ้
ล้นแน่นอนค่ะ
อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น romantic comedy เพราะฉะนั้นแล้วนักแสดงก็ต้องคัดสรรมาแล้วว่าพวกเราต้องตลกกันทุกคน
แสดงว่าคืนนี้ที่จะได้ดูกับแฟนๆเนี่ยมันต้อง พิเศษมากๆเลยความสนุกสนานมันจะได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ใช่คือEP แรกนะครับมันจะดำเนินไปด้วยเรื่องราวทั้งหมดเลยที่คุณจะรู้แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็รู้แน่นอนว่าต่อไปเนี่ยมันเริ่มปูทางมาแล้ว แล้วมันดำเนินเรื่องอย่างสนุกมาก EP ต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึงแล้วเริ่มเป็นความสัมพันธ์แล้วแต่ดู EP 1แล้วรู้เรื่องแน่นอน สนุกเพราะว่าอันนี้แอบดูมาก่อนบ้างแล้วเล็กน้อยๆแต่ว่ายังไม่ใช่เวอร์ชัน final แต่หวังว่าวันนี้ก็หวังมาลุ้นกับแฟนคลับเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะสนุกขนาดไหน
อย่างเป็นซีรีส์คู่ของเราสองคนอะไรยากง่ายสุด
อะไรยากง่ายสุดเหรอครับ ถ้าการง่ายก็คือการทำงานครับ เพราะว่าเราคุยกันตลอดเวลาแล้วก็คือผ่านมาหลาย stage ด้วยกันตั้งแต่เราเป็น trainee แล้วก็จนได้มามีซีรีส์ด้วยกันเรื่องแรก ส่วนความยากเหรอครับ ความยากน่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบทไม่รู้อะไรยากอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้
เอา
คือตอบ
เขาเก่งไงเขาเก่ง
ไม่
ผ่านไปได้ทุกอย่าง
ไม่รู้
ด้วยความที่มันถึงแม้เวลามันจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าช่วยกันคุยอย่างหนึ่งก็คือมีผู้กำกับด้วยมี acting coach ด้วย แล้วก็บรรยากาศในกองคือเราสามารถถามได้หมดอย่างผมเองกับออฟโรดก็สามารถถามพี่เงินได้อะไรเงี้ยเพราะว่าประสบการณ์สูงเหมือนกัน ใช่ไหมพี่เงิน
ใช่ประสบการณ์สูง
มันก็เลยอย่างพี่แม็กเก้ทุกคนคือ
แก่เลย
ไม่ใช่
เป็นประสบการณ์การแสดง
แบบอย่างสามคิวแรกผมก็จะถามตลอดเลยพี่เงินมันได้หรือยังแบบพี่มันได้ไปวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งพี่ๆเขาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ตลอด
เห็นใน teaser มีแบบว่าเป็นพูดภาษาจีนเลยง่ายอยู่แล้วสำหรับต้าห์อู๋
ง่ายมากแต่ว่าต้องสำหรับคนนี้
นี่
สาวจีนผมขอยกย่องนิดนึงพี่แจม คือเขาต้องเล่นเป็นเน็ตไอดอลจีนที่ต้องพูดจีนด้วยแล้วก็ต้องพูดไทยที่ไม่ชัดด้วยเพราะเขาต้องเล่นเป็นเน็ตไอดอลจีนเลย ซึ่งเขาแบบตีบทแตกสุดยอด
เก่งมาก
พูดขนาดนี้
ก็จะอวยไป
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำได้ขนาดนี้ต้องรอดูฮะ
ไม่แต่ว่าคือแบบตอนแรกเลยอะก็คือพอพูดก็จะถามต้าห์อู๋ว่าฟังแล้วได้ปะอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เขาพูดได้ไง
แต่ภาษาจีนคือเขาก็เป๊ะเหมือนกัน
เป๊ะมาก มี trick ยังไงบ้างครับ trick ยังไงแบบเล็กๆน้อย
กลับไปดูซีรีส์จีนแล้วก็ดู YouTube แบบบล็อกเกอร์คนจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฟังตลอด
ๆฟังตลอด
แล้วอย่างคู่สองก็น้องใหม่มีน้องใหม่
ยัง
ไงบ้างคู่นี้บอกว่าความพิเศษในเรื่องนี้คืออะไรของเราขิงหน่อย
จริงๆก็มันน่าจะเป็นถ้าเปรียบเป็นเรียกว่าอะไรเปรียบเป็นพืชก็น่าจะเป็นพริก
ทำไมคะทำไมคะ
เอาเลยเหรอ
คุณจะบอกว่าคุณเผ็ดมาก
ออกมานิดเดียวแต่ว่าแสบ
อันนี้ผมไม่ใช่ว่าแค่พริกแล้ว เป็นขิงด้วยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ขิงเดี๋ยวรอดู
ใช่ย่อย
คนนึงพี่แซม
ครับผม
น้องใหม่เลย
ใช่ ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกที่แบบได้รู้ว่าตัวเองได้บทนี้ก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากจริง ใช่ แล้วก็คือปกติเราร้องแต่เพลงเนาะ อันนี้มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของศิลปะที่แบบมันคนละมิติกัน ก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้
บอกเลยว่าพี่แซมในเรื่องนี้คือตลกมาก
จริงครับ
ตลกมากจริงๆต้องรอดูต้องรอ
ไม่จริงไม่ใช่แค่ในเรื่องนะคือชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็ตลกชีวิตจริงก็ตลก คือจริงๆอะผมเป็นคนที่แบบเฮ้ย alert entertain อยู่แล้ว ชอบความตลกแล้วคือแบบอองตวนมันคือผมอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไออองตวนเฮ้ยเนี่ยเพื่อนแซมเองแบบมันซี้อะผมก็เลยเอาความเป็นตัวเองผสมเข้าไปในนั้นด้วย อะไรนะครับ รวยครับแบบพันล้านซึ่งตรงข้ามกับชีวิตจริงทุกอย่าง
ชีวิตจริงเขาแสนล้าน อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นนางเอกของเรื่องหรือเปล่า
เว้ยก็ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันคือ เก้ก็เล่นละครมาเยอะมาก แต่ว่าครั้งนี้มันมีมวลของความแบบความสดใหม่ energy ของความเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่น teenage นะคะ ซึ่งเก้กับแจมเนี่ยก็ได้
แจมเขาก็อยู่เฉยๆของเขานะ
ค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยได้รับ energy ที่ดีกับจากน้องๆนะคะ แล้วก็ทำให้การแสดงเรารู้สึกว่า เราก็ใหม่เหมือนกันมันทำให้การทำงานครั้งนี้เก้รู้สึกว่าเก้ตื่นเต้นมากๆกับทุกๆวันที่มากองเลยค่ะ
ตื่นเต้นว่าจะโดนแกล้งอะไรนะวันนี้
ว่าจะกินอะไรดี
แสบไหมน้องแสบไหม
อยากให้รู้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไรไปพร้อมกันบ้าง spoil สักนิดนึงกับแฟนๆแบบทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็ในเรื่องนะครับหรือว่า EP 1เนี่ยขอ spoil ตอนนี้นึงแล้วกันก็คือจะได้เห็นเรื่องราว ความเป็นมาว่าร้านเสี่ยวไทหยางความสัมพันธ์ในเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มยังไง แล้วก็มันจะดำเนินต่อไปยังไงบ้างให้ลุ้นใน EP ต่อๆไปก็คือ มันสนุกแน่นอนแล้วคือเราก็คอยถามเนาะเราก็ไม่ได้บอกเอง คือคอยถามพวกพี่ๆต่างๆ ว่าชอบไหมสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ถามพวกทีมงานเขาก็บอกว่าเอ้ยมันสนุกนะ แต่ว่าวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกแล้วก็มวลความสุขนั้นจากพวกเรารักไม่รู้ภาษาเหมือนกัน วันนี้วันแรกครับ EP แรกต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
งั้นขออีกสักหนึ่งขอบคุณแฟนๆที่มา ดูละครกับเราตอนนี้ไปพร้อมกันหน่อย
จริงอ่ะเอารถเป็นตัวแทนขอบคุณหน่อยดีกว่า
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับกับรักไม่รู้ภาษา OpeningDay นะครับก็อยากให้ตอบรับแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆ EP ครับเพราะว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลงานที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยเวลาเหนื่อยๆท้อๆมาดูซีรีส์ของพวกเราเหมือนจะเป็น power bank ให้กับทุกคนนะครับผมดูไป
ระเบิดค่ะ อ๋อไม่ระเบิดไม่ระเบิดตุ้มตามแบบความดังไงคะ ดังระเบิดระเบ้อ
ดูไปยิ้มไปแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอย่างแน่นอนนะครับผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ
ย้ำอีกสักรอบว่าดูได้ทางที่ไหน
ก็สามารถนะครับดูซีรีส์พวกเรารักไม่รู้ภาษานะครับได้ทางช่องวัน 31 เวลา 3 ทุ่ม 15 นะครับ นอกจากนี้ยังดูสดได้ในแอปพลิเคชัน oneD แต่ถ้าใครมาไม่ทันดูสด สามารถดูย้อนหลังได้ที่
True ID ครับ
นอกจากนี้ยังมีสำหรับ International Fan ด้วยนะครับ on ต่างประเทศเนี่ย on หลายประเทศเลยนะฮะ on ในแอปพลิเคชัน iQIYI ดูได้หลังดูสดเนี่ย1ชั่วโมง มันจะมีหลายประเทศไม่เหมือนกันเวลาไม่เหมือนกันแต่ว่า iQIYI มีสำหรับต่างประเทศแน่นอน
ใช่ครับผมสำหรับ iQIYI เนี่ยก็จะมี uncut ที่แบบเป็นแค่ only iQIYI เท่านั้น
อะไรอ่ะ
เอาตอนสั่งไหนไม่รู้แต่ว่าต้องไปดูกันนะครับ
อะไรหรอ
ครับ
คือคัดทั้งเรื่อง
โอเค insert แล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มาถอยไหม